กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดนะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ห้าคู่เท่านั้นนะครับที่น่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านของนอร์เวย์ที่เปลิเกนเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับแล้วก็คอนคาเคฟโกครับรอบชิงชนะเลิศโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของซานเดฟยอนนะครับเปิดบ้านจากทางหน้าของโรเซนบอร์กคู่ที่สองชาร์ปบอกศูนย์แปดเปิดบ้านจากทางหน้าของเฮาเกซุนและคู่ที่สาม เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลเปิดบ้านจากไบนะครับส่วนคู่ที่สี่ซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับเปิดบ้านกับโคลัมบัสครูและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะฮะสหรัฐอเมริกานะครับเจอกับทางหน้าของเม็กซิโกส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะครับผมวันนี้ก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของคู่แรกเช่นเคยนะฮะสามารถพิมพ์คำตอบที่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าเวลาหกโมงครึ่งนะครับสามารถส่งมาได้ในแอปแนวสีเขียว ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดไว้ด้วยนะฮะถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดียวก็เจอลิงก์เลยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะฮะอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้ผลการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปลุยเลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของนอร์เวย์ที่เปริเกนะครับโดยจะเป็นหน้าของซานเดฟยอสเปิดบ้านกับโรเซนบอร์กในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าณปัจจุบันเจ้าบ้านซานเดฟยอสตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่หกเลยนะครับแข่งไปสิบเอ็ดครั้งชนะหกแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งยิงได้ยี่สิบเสียไปสิบหกเก็บไปได้อีกสิบแปดแต้มส่วนฝั่งโรเซนบอร์กนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่หกนะครับแข่งไปสิบสามครั้งชนะหกเสมอห้าแพ้ไปเพียงแค่สองครั้งยิงได้สิบห้าเสียไปสิบสองเก็บไปได้อีกยี่สิบสามแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึงสิบสามครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งโรเซนบอร์กที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งเสมอสามแล้วก็ทางด้านของซานเนฟยอนนะครับสามารถชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปีที่แล้วเลยนะฮะโดยจะเป็นทางฝั่งโรเซนบอร์กที่สามารถบุกมาชนะในที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านซานเนฟยอนนะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึงหกครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวิวได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีกหกครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับบาร์นมันครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของโรเซนบอกเองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่สามครั้งเสมอไปอีกห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้าวิวได้เพียงแค่สามครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับไวกิ้งไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านซานเดฟยอนนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ พวกเขาสามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะโมที่ สามศูนย์ ชนะฮาคามที่ สองศูนย์ ชนะวาเลนกาที่ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะสตอมกอสเซตไปได้อีก สามสอง ชนะฮาวเกซุนที่ สี่ต่อศูนย์ ส่วนฝั่งของโรเซนบอกนะฮะผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับ พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอบาร์ที่ ศูนย์ศูนย์ เสมอคองซิวิงเกอร์ไปอีก สองสอง แล้วก็แพ้โบโดกิมที่ สี่ศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะเฟลิกซ์สตัดที่ สองศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้คิดเจนซุนไปอีก สี่ต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านซานเนฟยอสก็จะมีตัวติดโทษมาอยู่สองรายนะครับโดยเฉพาะหน้าของสเตฟานซึกูดาสันแล้วก็ซานเดอร์มอร์นะฮะที่ติดโทษมากันอยู่ทั้งคู่นะครับส่วนตัวชูโรงหลักของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของฟิลิปออตทอสันเจคอบนุนสบีนะฮะแล้วก็เอวันเกลอสปาตูริดิตนะครับส่วนฝั่งของโรเซนบอกนะครับก็จะมีตัวเจ็บข้างสต็อกเพียงแค่สองนายเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของโนอาซาซ่าแล้วก็โทมัสแนมซิกส่วนตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าโอเร่เซลเนสเยสเปอร์ไลตันซุนเดดิโนอิสลาโมวิชแล้วก็ทางด้านของเอมิลคอนราดนะครับ ต้องยอมรับเลยนะฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านซันเนฟยอนนะครับภาพของพวกเขาอาจจะดูขี้เหร่ไปบ้างก็ตามนะฮะแต่ว่าผลการในบ้านของพวกเขานะถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยนะครับโดยหกนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็สามารถเหมาชนะไปหกนัดรวดเลยนะครับถึงแม้ว่าอันดับของพวกเขานะอาจจะดูเป็นรองกว่าทางด้านของโรเซนบอกก็ตามนะครับส่วนฝั่งของโรเซนบอกเองนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยครับว่าผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะและแถมผลงานนอกบ้านของเขาเองนะครับที่ห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางมาหน้าของซานเดฟยอนนะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าของชาบอกศูนย์แปดเปิดบ้านจากเฮาเกซุนในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้าหน้าของชาบอกศูนย์แปดนะครับตอนที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนราคาสองไหลเข้าไปอีกหนึ่งกิ๊กที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าและกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะเจ้าบ้านชาบอกศูนย์แปดนะครับตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่เจ็ดนะครับแข่งไปสิบเอ็ดครั้งชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งยิงได้สิบแปดเสียไปสิบเอ็ดเก็บมาได้อีกสิบเจ็ดแต้มส่วนฝั่งเฮาเกซุนนะฮะกำลังท้ายลำดับที่สิบหกเลยนะครับแข่งไปสิบสองครั้งยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะยันเสมอเพียงแค่สองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสิบครั้งยิงได้เพียงแค่สี่เสียไปสามสิบเอ็ดเก็บได้อีกเพียงแค่สองแต้ม เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังมานี้นะครับก็เจอมาถึงสิบสี่ครั้งเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งชาบอกศูนย์แปดที่สามารถชนะถึงสี่ครั้งเสมอเจ็ดแล้วก็ทางฝั่งเฮาเกซุนชนะไปอีกสามครั้งซึ่งนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเฮาซึ่งนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเฮาเกซุนนะครับที่สามารถบุกมายันเสมอได้ที่สองต่อสองแถมจะเป็นเมื่อปีที่แล้วอีกด้วยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านช้าบอกศูนย์แปดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกสี่แพ้ไปอีกสองครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับจบเกมสุดอีกห้าครั้งนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปชนะโบโดกิมมานะฮะที่สองต่อหนึ่งนะครับ ทางหน้าของเฮาเกซุนเองนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเทะมากๆเลยครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะ ยันเสมอเพียงแค่สองครั้งแพ้ไปอีกแปดครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู สองจุดสี่ ลูกต่อเกมสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเข้าไปได้เพียงแค่สี่ครั้งเองนะครับจบเกมสูงอีกห้าครั้งโดยนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับทางหน้าของคิดเตนซุนไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านช้าบอกศูนย์แปดนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่สองครั้งโดยที่ไม่แพ้กับสตอมกอสเซตไปนาที่ สามสอง แล้วก็สามารถชนะซานเดฟยอที่ สามหนึ่ง นัดต่อมาก็สามารถชนะฮัมคามนะครับที่ สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้กับทอมโซ่ไปอีก หนึ่งศูนย์ เสมอไบรท์ไปอีกหนึ่งต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งเฮาเกซูนะครับผมก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีกห้านัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับไวกิ้งที่ ห้าหนึ่ง แพ้โมไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับสตาร์เบกไปอีก สองหนึ่งนะครับแพ้โรเซนบอกไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ซานเนบยอไปอีก สี่ต่อศูนย์ สภาพความพร้อมของเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้านช้าบอกศูนย์แปดนะฮะก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่สองรายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าอันเดอร์ไอฮิมแล้วก็ไอมาเชอร์นะครับผมส่วนตัวชูโรงหลักๆของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของอารากี้ซันยางโจอินเก้เบอร์เกสแล้วก็เดนเนียลคาสบักนะครับส่วนฝั่งเฮาเกซุนนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะฮะก็จะมีชื่อหน้าของมอร์เทนคอนราเซนทอยเนแฮมเมอร์ อิสมาเอลซอนเน่แล้วก็จูเลียสเอสเคเซนนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะฮะโดยฝั่งของเจ้าบ้านช้าบอกศูนย์แปดนะครับผลงานช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะ drop ลงไปมากๆเลยนะครับโดยที่หกนัดล่าสุดจากทุกรายการนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกสามแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับ ส่วนผลงานในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะ โดยที่สี่นัดล่าสุดที่ในบ้านก็สามารถชนะเพียงแค่สองครั้งยันเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งทางฝั่งเฮาเกซุนเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมากกว่าเลยครับโดยที่ตั้งแต่เปิดซีซั่นมานะฮะพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแถมนัดล่าสุดคือการที่สามารถเปิดบ้านยันเสมอคิดเจนซุนไปได้ที่ศูนย์ต่อศูนย์อย่างไรสำหรับคู่ที่ผมตองหน้าของช้าบอกศูนย์แปดนะครับที่หนึ่งเมตรขึ้นครับ ต่อมาในคู่ที่สามนะครับผมก็จะเป็นหน้าของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลเปิดบ้านจากหน้าของไบรท์นะครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้าหน้าของออสโลนะครับต่อที่ จุดห้า ส่วนราคาสองล้านไม้อีกหนึ่งกิโลครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง ณ ปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านออสโลตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่ สิบสี่ เลยนะครับแข่งไป สิบเอ็ด ครั้งชนะสามเสมอ สอง แพ้ไปอีก หก ครั้งอยู่ใน สิบห้า เสียไป สิบแปด เก็บไปได้อีกเพียงแค่ สิบเอ็ด แต้มทางหน้าของไบร์ทเองนะฮะก็อยู่ไม่ไกลนะครับในลำดับที่ สิบสอง แข่งไป สิบเอ็ด ครั้งชนะสี่เสมอ สอง แพ้ไปอีก ห้า ครั้งยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบ นะครับเก็บไปได้อีก สิบสี่ แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึง เก้า ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งออสโลที่สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สาม แพ้ไปอีกเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลที่สามารถบุกมาเอาชนะได้ที่สองต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้าน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึง ห้า ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ไปเพียงแค่ สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่ง ลูกต่อเกมแถม สิบ เกมวันนี้ก็สามารถเข้ามาได้ถึง หก ครั้งจบเกมสูงไปอีก สาม ครั้งครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะโมมานะฮะที่ สามต่อสอง ส่วนฝั่งของไบรท์เองนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ สาม ครั้งเสมอ สาม แพ้ไปอีกเพียงแค่ สี่ ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมสิบ เกมวันนี้ก็เข้าไปได้เพียงแค่ หก ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับฮัมคามไปเลยครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้าน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับผมโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่ สอง ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับชาบอกศูนย์แปดที่ สามหนึ่ง แพ้ทอมโซ่ไปอีก สามหนึ่งครับนัดต่อมาก็แพ้กับวาเลนกาที่ หนึ่งศูนย์ ชนะฮามคามที่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สามารถชนะสตอมกอเซตที่ ห้าต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งของไบรท์เองนะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าไปเล็กน้อยนะครับพวกเขาก็สามารถชนะถึง สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ไปอีก สอง ครั้งโดยจะมีชนะทอสวัตเทคนะครับผมที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับบลานที่ สามสอง แพ้โรเซนบอกไปอีก สามศูนย์ นัดต่อมาก็สามารถชนะสตอมกอสเซตที่ สองศูนย์ นะครับเสมอช้าบอกศูนย์แปดไปอีก หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพความพร้อมของเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้าน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับแถมตัวชูโรงหลักๆนะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของเดวิดฮิลสันโยฮันเนสนูเนสแล้วก็โอบิลเดนเซลโอเกนะครับส่วนฝั่งของไบรท์นะครับผมตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่หนึ่งรายนะครับโดยจะเป็นหน้าของจอห์นเฮลเก้เทเวตาและตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของลาสเฮลิก อัลเฟรดสคิเวนดูอาเต้โมเนล่าและก็ชาเนลโบจาซิสนะครับ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะฮะก็ถือว่าผลงานไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับแถมอันดับก็ถือว่าค่อนข้างจะไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณนึงเลยฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้าน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลนะครับผลงานสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับส่วนผลงานในบ้านนะที่ สอง นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปอีก สอง นัดรวดเลยนะครับแถมพวกเขาไม่เสียไปสักประตูอีกด้วยนะฮะส่วนทางฝั่งของไบรท์นะครับผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผลงานสี่นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง สอง ครั้งยันเสมอไปอีก สอง ครั้งและทำผลงานนอกบ้านของพวกเขานะก็ถือว่าค่อนข้างจะดูน่าไว้ใจกว่าทางหน้าของเจ้าบ้านพอสมควรนะครับถึงแม้ว่า Head to Head สามนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะครับจะเป็นทางฝั่งของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลที่สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดก็ตามนะฮะ แต่บวกกับฟอร์มตอนนี้นะครับผมมองว่าทางฝั่งของไบรท์น่าจะไม่กลับบ้านไปมือเปล่านะครับผมอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปหน้าของไบรท์นะครับที่ จุดห้า นะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สี่เลยนะครับในศึกของอเมริกาเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะฮะโดยจะเป็นหน้าของซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับเปิดบ้านกับโคลัมบัสครูในเวลาตีสี่ตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้าหน้าของซีแอตเทิลนะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคาสองลงมาอีกหนึ่งกิ๊กที่ปอปาและกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้าณปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านซีแอตเทิลตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ห้านะครับแข่งไปสิบเก้าครั้งชนะแปดเสมอห้าแพ้อีกหกครั้งยิงยี่สิบเจ็ดเสียไปยี่สิบห้าเก็บไปได้อีกยี่สิบเก้าแต้มส่วนทางฝั่งของโคลัมบัสครูนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลนะฮะในอันดับที่สี่นะครับแข่งไปยี่สิบครั้งชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้อีกเพียงแค่สามครั้งยิงได้สามสิบสามเสียไปยี่สิบหกเก็บไปได้อีกสามสิบเจ็ดแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังมานี้ก็เจอมาถึงหกครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งซีแอตเทิลที่สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอสองแล้วก็โคลัมบัสครูสามารถชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของซีแอตเทิลที่สามารถบุกไปถล่มได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์แถมจะเป็นเมื่อปีที่แล้วอีกด้วยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านซีแอตเทิลนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะเพียงแค่สามครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหกครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็สามารถเข้ามาได้เพียงแค่สี่ครั้งเองนะครับจบเกมสูงอีกห้าครั้งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะออสตินไปนะครับที่สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งของโคลัมบัสครูนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยครับ พวกเขาสามารถชนะถึงสี่ครั้งเสมอสี่แพ้ไปเพียงแค่สองครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวิวได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีกเจ็ดครั้งซึ่งนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะฟิลาเดลเฟียไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านซีแอตเทิลนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะซานดิเอโกที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับทางด้านของมินนิโซตาไปอีก สามสอง นัดต่อมาก็เจอกับของแข็งอยู่เหมือนกันนะฮะโดยการแพ้แอตแลนติกไปที่ สามหนึ่ง แล้วก็แพ้ เป เอส เช ไปอีก สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะออสตินไปนะครับที่สองต่อศูนย์ ทางด้านของโคลัมบัสครูนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับ พวกเขาสามารถชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสองครั้งโดยชิมิชนะเซนหลุยไปที่ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับทางด้านของฟิลาเดลเฟียไปอีก สองสอง นัดต่อมาก็เสมอกับมอนทรีออลไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กับชาร์ลอตไปอีก สามสอง แพ้อินเตอร์ไมอามี่ไปอีก ห้าต่อหนึ่ง สภาพความพร้อมของเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้านซีแอตเทิลวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานด้านของพอลอาริโอลาแล้วก็คารานี่คอซ่าเลียนซี่นะครับส่วนตัวชูโรงหลักๆของพวกเขาเองนะครับก็จะเป็นชื่อหน้าเซอุสแฟร์ไลล่านะครับอัลเบิร์ตลุตนัสแล้วก็ดานิเอลมูชอฟสกี้นะครับผมส่วนฝั่งโคลัมบัสครูนะฮะก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกเพียงแค่สองรายเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของแพทริกชูเต้แล้วก็ลูดี้กามาโชนะครับที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่นะครับและตัวชูโรงของพวกเขาเองนะฮะก็จะมีชื่อหน้าดานิเอลกัสตัสดีแลนแชมบอสแล้วก็ดิเอโกรอสซี่ แล้วถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราฝั่งของเจ้าบ้านซีแอตเทิลนะครับผลงานของนัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งติดเลยนะฮะส่วนผลงานในบ้านนะครับถ้านับเฉพาะแค่เกมลีกก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับโดยหกนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งส่วนทางด้านของโคลัมปัสคูเองนะครับผมก็เพิ่งกลับมาคืนฟอร์มแล้วนะครับโดยในสามนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะที่สี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับอย่างนั้นสำหรับคู่นี้ผมขอต่อวันหน้าของซีแอตเทิลนะครับที่ปอปาตากลมนะครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นศึกของคอนคาเคฟโกครับนะฮะโดยจะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของสหรัฐอเมริกาเจอกับทางหน้าของเม็กซิโกนะครับในเวลาหกโมงเช้าแฮนดิแคปแรกเปิดไปที่เสมอนะฮะแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่สองเมตร Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้ก็เจอมาถึงสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของอเมริกาที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองเม็กซิโกสามารถชนะไปอีกเพียงแค่สามครั้งซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นการชนะในเกมอุ่นเครื่องเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งเม็กซิโกที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับที่สองต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของอเมริกานะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเพียงแค่สี่ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึงสามครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีกหกครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเฉือนชนะกัวเตมาลานะครับที่สองต่อหนึ่งส่วนฝั่งของเม็กซิโกเองนะครับก็ถือว่าแทบจะไม่น้อยหน้ากันเลยนะฮะผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเพียงแค่สองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็เข้าไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะฮอนดูรัสมานะฮะที่หนึ่งต่อศูนย์ สภาพความพร้อมของเกมนะครับรถฝั่งของเจ้าภาพสหรัฐนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับและตัวชูโรงหลักของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้าของดิเอโก้ลูน่าแล้วก็แพทริกอาร์เกมังนะครับทางด้านของเม็กซิโกเองก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดส่วนตัวชูโรงของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าเซซ่ามอนเตสมาเทโอชาเวสแล้วก็ลาอูลคิมิเนสนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่จริงๆเลยนะครับผมก็มองว่าทางด้านของขุมกำลังก็ถือว่าไม่ต่างกันมากอีกด้วยนะฮะแถมชื่อชั้นของพวกเขานะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับโดยการจัดอันดับจากฟีฟ่านะครับผมทางฝั่งของเจ้าภาพสหรัฐนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่สิบหกนะครับแล้วก็ทางฝั่งเม็กซิโกก็อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดซึ่งถ้าเรามาดูสถิติย้อนหลังเลยนะฮะทางฝั่งของอเมริกามักจะทำได้ดีกว่าเกือบตลอดเลยนะครับและแถมทางฝั่งของอเมริกาเองนะครับผมก็เป็นเจ้าภาพอีกด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองครับว่านัดนี้ทางฝั่งของเม็กซิโกน่าจะรอดยากอยู่เหมือนกันนะครับอย่างไรสำหรับคู่ที่ผมวางมาหน้าของอเมริกานะครับที่เสมอนะครับ และเป็นยังไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะฮะก็สามารถหยิบสติก้าไปเลยนะครับอย่าลืมนะฮะเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะฮะผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผมแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกผมวางไปในหน้าของซันเดฟยอนนะครับที่เสมอ แล้วก็ที่สองต่อช้าบอลศูนย์แปดไปที่หนึ่งเมตรครึ่งส่วนคู่ที่สามรองไบไปนะฮะที่จุดเจ็ดห้านะครับและคู่ที่สี่ต่อซีแอตเทิลที่เปาปาส่วนคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะครับผมวางไปในหน้าของอเมริกานะครับที่เสมอนะครับ และก็ก่อนจะไปกินเข้าไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารไปอีกนิดนึงนะครับที่ห้องอาหารของเรามีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟในแอปตัว L สีเขียวนะครับ ซี เค ห้าห้าห้า หรือว่า ซี เค ตองห้านะครับอย่าลืมใส่แอดตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยเลยนะฮะแค่เลื่อนลงมาข้างล่างเดียวก็เจอลิงก์เลยนะครับผมและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้กำลังใจผลการทำงานนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่พรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ